ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีพิจิกในปี สองห้าหกเจ็ด ครับ นี่คือปีที่ต้องเรียกว่าเป็นฟ้าหลังฝน เป็นฟ้าใหม่ เป็นดวงชะตาของการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ความสำเร็จอย่างแท้จริงนะครับ เป็นดวงชะตาของความรุ่งโรจน์ ความสุขครับ แล้วก็รากฐานในชีวิตนะครับ ได้เริ่มต้นขึ้น แต่แน่นอนครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ถ้าเวลาเราดูดวงกันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เรื่อยๆไปจนนับไปถึงปี เจ็ดสอง เนี่ยนะครับ ก็คือราวๆสัก เอ่อ กี่ปีล่ะ สอง ปีนี้ สองห้าหกเจ็ด ไปถึง เจ็ดสอง ก็ประมาณสัก ห้า ปีเนาะ เออ ประมาณสัก ห้า ปี ไม่ว่านะครับหมอดูหรือโหรท่านใดเนี่ยจะทายลัคนาราศีพิจิกอย่างไรนะครับ ว่าเขาจะทายว่าดีมากๆ หรือว่าเขาจะทายว่ามันแย่มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอให้เราพึงระลึกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงนะ ของการเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการ change นะครับ จากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งจากสิ่งใหม่ไปสู่สิ่งเก่านะครับ ที่หมอแมนพูดอย่างนี้นะ ฟังไม่ผิดนะครับ บางคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ คนเราเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนแปลง มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ เท่านั้น <laughs> ไม่งั้นจะเปลี่ยนทำไมใช่ไหมครับ ชีวิตของเราเนี่ยมันมีมากมายหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มันมีมากมายหลายบริบทนะครับ บริบทเนี่ยหมายถึงสถานการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ดีกว่ามาสู่สิ่งที่มันดีน้อยกว่าเนี่ย แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะครับ เรามาเริ่มกันที่ช่วงต้นปีก่อนนะ ในปี หกเจ็ด เนี่ย ที่หมอแม่บอกว่าไม่ว่าโหรท่านใดจะทายนะว่าราชาลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะดีจะร้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องอยู่บนพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลง คือเปลี่ยนแล้วดีขึ้นหรือเปลี่ยนแล้วแย่ลงอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคืออิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับที่เล็งลัคนาราศีอยู่นะครับ ดาวมฤตยูนะครับเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง มฤตยูคือดาวในเรื่องของต่างประเทศ มฤตยูคือดาวแห่งนวัตกรรม มฤตยูคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงที่คาดเดาไม่ได้ มฤตยูคือดาวแห่งการเจ็บป่วย และมฤตยูคือดาวแห่งความที่ต้องยุติอะไรบางอย่างครับ คราวนี้เนี่ยด้วยความหมายแล้วหลายๆคนก็ฟังแล้วอาจจะกลัวก็ได้นะครับแต่ว่า เอ่อให้ไปถามราศีเมษดู <laughs> กับราศีตุลดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอย่างราศีเมษและราศีตุลเนี่ยที่เขาโดนมฤตยูเนี่ยทับมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วก็เล็งอย่างลัคนาราศีตุลเนี่ยโดนมฤตยูเล็งมาเจ็ดปีนะครับ เขาเจออะไรมาบ้างแล้วเขาสามารถผ่านพ้นแล้วก็รอดมาได้ยังไง <laughs> นะครับ ดวงเมืองไทยเราก็โดนมฤตยูทับมาเจ็ดปีนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรมันก็ เริ่มที่จะคลี่คลายเนาะนะเพราะว่าดาวเนี่ยเขามาแล้วเขาก็ไปนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกก็เช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง อย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ บางครั้งคุณอาจจะยังไม่ได้เห็นวี่แววว่ามันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมอ่ะ ก็คือเรื่องของคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ คู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญาจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ในระยะสี่เดือนแรกนะครับของปีหกเจ็ด ในระยะสี่เดือนแรก ที่คุณเนี่ย จะต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยู เพียงดวงเดียวเลยนะครับ ที่หลักๆเลยนะ อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยูอันดับแรกมีมีอิทธิพลกับคุณมากที่สุด รองลงมาเนี่ย ก็คือดาวพระราหูนะครับรองลงมาก็คือดาวพระเสาร์ นี่คือสามประสานของดาวบาปเคราะห์นะครับ ที่ เวลาให้ ให้โทษเนี่ยให้โทษแบบหนักหน่วงนะครับ เวลาให้คุณก็ให้คุณแบบหนักหน่วงเช่นเดียวกัน บางคนจะเข้าใจผิดว่าดาวบาปเคราะห์จะให้แต่โทษนะครับไม่ใช่นะครับ เขาก็ให้ให้คุณเหมือนกันให้คุณประโยชน์เหมือนกันนะครับเวลาให้โชคก็ให้โชคใหญ่ นะแต่เวลาให้โทษก็ให้โทษเยอะเหมือนกันให้โทษหนักนะครับ เพราะฉะนั้นดาวเหล่านี้นั้นเล็งลัคนาราศีอยู่เพราะฉะนั้นราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกสิ่งต้องระมัดระวังข้อแรกก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วให้ระมัดระวัง นะครับ เหตุไม่คาดฝันหรือว่าเรื่องราวที่ จะทำให้เรา ช็อกได้นะครับหรือว่าไม่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อะไรแบบนี้นะครับ ด้วยอิทธิพลดาวมฤตยูครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันอาจจะต้องเจอ นะ สองเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเนี่ยเป็นทั้งของตัวเราเองแล้วก็ของ คู่ครองคนรักนะครับ แฟนเราอาจจะป่วยก็ได้หรือว่าเราอาจจะป่วยเองนะหรือจะมีเรื่องเอ่อความยุ่งยากวุ่นวายนะอุบัติเหตุอะไรบ้างต่างๆเล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่าไปจะต้องมีเหตุที่เกิดขึ้นแบบที่เราคาดเดาไม่ได้นะครับเพราะว่า มฤตยูอยู่ในดาวอยู่ในเรือนคู่ครองนะครับ แล้วก็เมื่อมฤตยูเจอกับพระราหูแล้วเนี่ยคือภัยที่ไม่คาดคิดแล้วก็มองไม่เห็นด้วย นะ รวมไปถึงเรื่องของ อิทธิพลต่างๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อเราหรือตัวคู่ครองของเราเนี่ยไปข้องเกี่ยวกับอะไรที่มันผิดกฎหมายอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าที่เป็นอิทธิพลที่ไม่ดีเนี่ยอิทธิพลมืดเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะส่งผลเสียเพราะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็ก็เลี่ยงดีกว่า นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่องคดีความการฟ้องร้องต่างๆนะครับอาจจะมีเกิดขึ้นนะ ซึ่งใครที่ถ้ามีอยู่แล้วก็ถือว่า รอนิดนึงรอนิดนึงเดี๋ยวตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไป พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว <laughs> คือดาวพฤหัสแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะ อ่าพยายามหลีกเลี่ยงนะครับอย่าให้มันมีเกิดขึ้น เสร็จแล้วเนี่ยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มีผลต่อชาวราศีพิจิกเนี่ยจะส่งผลในด้านครอบครัวนะแล้วก็ด้านทรัพย์สินที่อยู่อาศัยและยวดยานพาหนะนะครับ แต่มันไม่ได้ส่งผลที่เสียอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเจ้าของบ้านเป็นพระราหู เขาเป็นเป็นมิตรแก่กันนะครับ นั่นหมายความว่าชาวราศีพิจิก อาจจะมีเหตุที่ต้องมี หนี้สินระยะยาว หรือว่ามีการเติบโตในชีวิตแต่ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะ ต้องแลกมาด้วยการเป็นหนี้สินเหมือนกันเช่นคุณอาจจะได้บ้าน หลังใหม่หรือหลังใหญ่ นะซึ่งก็ต้องจ่ายหนี้จ่ายสินกันยาวๆนะครับสินเชื่อเนาะหรือคุณอาจจะมีรถที่หรูหราราคาแพง ก็ทำให้คุณต้องผ่อนจ่ายรายเดือนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือเป็นภาระนะหรือว่าครอบครัวนะครับคุณมีครอบครัวใหญ่ที่มีหรือมีการลงทุนอะไรเกี่ยวกับครอบครัว นะต้องต้องใช้จ่ายต้อง support ก็ถือเป็นเป็นภาระหน้าที่ของชาวราศีพิจิกนะเกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเห็นไหม นี่คือการที่ดาวที่เป็นบาปประเคราะห์อย่างดาวเสาร์เนี่ย เขาสถิตอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเจ้าเรือนพันธุเป็นพระราหูนะครับ เขาเป็นมิตรกันเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระต่างๆมันอาจจะไม่ได้เป็นภาระที่เครียดอะไรขนาดนั้นแต่เป็นภาระใหญ่ที่เราต้องดูแลในระยะยาวนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ เช่นยังไม่มีครอบครัวใหม่ <laughs> ยังไม่มีบ้านหลังใหญ่ยังไม่มีรถ หรูๆ ก็มีสิทธิ์เลยครับที่มันจะมีในปีนี้ครับก็เป็นปีที่เหมาะสม <laughs> เป็นปีที่เหมาะสมครับ เป็นปีที่เป็นจังหวะที่ดีอ่ะ ที่เราจะได้เติบโตแล้วก็อาจจะมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะได้ซื้อบ้านครับ จะได้ซื้อรถครับ หรือจะได้มีครอบครัวครับ เช่น ถ้าตอนแรกเราอยู่ตัวคนเดียว ตั้งแต่เดี๋ยวตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีครอบครัวใหม่นะครับ ครอบครัวคุณจะใหญ่ขึ้นนะ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ หลังพฤษภาเป็นต้นไป และแน่นอนครับ เราเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องคู่ด้วยที่มันจะมีปัญหา ในขณะเดียวกันพอผ่าน สี่ เดือนแรกไปแล้วเข้าสู่นะครับ หลัง สามสิบ เมษายน เข้าสู่เดือนพฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนปัตตนิครับ คู่ครองคนรัก มีเกณฑ์ที่ราศีพิจิกเนี่ยจะสละโสด ใครแพลนที่จะแต่งงานนะ จะสละโสดนะ จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ มีเกณฑ์สำเร็จครับ โดดเด่นมากๆนะครับ บางคนอาจจะแต่งงานปุ๊บแล้วไปอยู่ต่างประเทศเลย หรืออาจจะไม่แต่งงานหรอก แต่ก็ไปใช้ชีวิตคู่ที่ต่างประเทศ ใครที่กำลังรอในการเดินทางต่างประเทศอยู่ หลังเมษายนฮะ หลัง สามสิบ เมษายน มีโอกาสที่จะได้ไปนะ แล้วก็เรื่องของบุตรบริวารนะครับ บุตรหลาน ใครกำลังรอเรื่องของบุตรหลานอยู่นะครับ ถามว่ามีสิทธิ์ที่จะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ใช้คำว่ามีโอกาสนะครับ เพราะว่ายังมีดาวที่มาเบียดเบียนอยู่หลายดวงนะครับ มีดาวมฤตยู มีดาวพระราหู ที่เบียดเบียนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ง่าย แต่ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสครับ กรรมวิธีทางการแพทย์เป็นคำตอบ ตรวจสุขภาพครับ พยายามอาจจะทานยาครับ ปรึกษาคุณหมอครับ นะ ถ้าอยากจะมีบุตรนะ ในปีนี้เป็นปีที่คุณต้องปรึกษาคุณหมอนะครับ อาจจะต้องใช้กรรมวิธีทางการแพทย์เพื่อช่วยในเรื่องของการมีบุตรนะฮะ สิ่งที่ทำให้ชื่นใจมากๆอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ในการที่ดูดวงราศีพิจิกเนี่ย คุณจะเป็นราศีที่การเงินดีมากๆนะครับ การเงินดีมากๆ ราศีหนึ่ง ราศีที่การเงินดีมากๆก็จะมีราศีเมษ ราศีพฤษภนะครับ ราศีกรกฎนี่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้านับกันเฉพาะการเงินนะ และราศีพิจิกเป็นราศีที่ถือว่าดวงดีอันดับที่สองรองจากราศีพฤษภนะครับ คุณมีการเงินที่ดีมาก แล้วก็การเงินของคุณเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนรัก เช่น ถ้าคุณเป็นสุภาพสตรีคุณอาจจะเจอหนุ่มๆที่เป็นคนรักเนี่ย แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะฮะ แล้วก็คุณอาจจะเจอคู่ที่เอ่อ คุณภาพดีอ่ะ คุณภาพดีหมายความว่าการงานดี การเงินดีนะครับ พื้นฐานครอบครัว สถานะทางสังคมดี อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคุณภาพดี นะ ก็ ดาวการเงินของคุณคือดาวพฤหัสบดีครับ เล็งลัคนาราศี คุณมีการเงินที่มั่นคง คุณจะมีชีวิตคู่ ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าในในในเรื่องของคู่และเงินเนี่ยที่มันจะดีเนี่ย มันอาจจะดีภายใต้การเปลี่ยนแปลง เช่น คุณทำงานในในอยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามา เช่น องค์กรใหม่นะครับ หรือว่าตำแหน่งใหม่ หรืออะไรต่างๆ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้ มันท้าทาย มัน คุณกลัวว่าคุณจะสามารถทำได้หรือเปล่า แล้วคุณอาจจะไม่มั่นใจ ก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าให้คุณเปลี่ยนแปลง นะ ให้คุณเปลี่ยนแปลงขยับขึ้นไป มันถึงจะดีครับ เพราะถ้าใครฟังแต่ต้นคลิปที่หมอแมนบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย มันจะเปลี่ยนได้อยู่บนพื้นฐานของการ เปลี่ยนแปลง ที่มันจะดีขึ้น มันจะดีได้ก็ด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะนั้นต้องเปลี่ยนแปลง จากจุดเดิมไปจุดใหม่ จากองค์กรเดิมไปองค์กรใหม่ จากตำแหน่งเดิมไปตำแหน่งใหม่ ถ้าเปลี่ยนแบบนี้จะดีขึ้นครับ ถ้าเกิดอยู่แบบเดิมนะ อยู่ที่เดิมอยู่อะไรเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมด มันอาจจะไม่ค่อยดีแบบเห็นชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมีการปรับเปลี่ยนมีการ change รับรองว่า ดีขึ้นแน่นอนแบบเห็นได้ชัด เกณฑ์ดวงดีจะเริ่มต้นตั้งแต่ เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะ เดี๋ยวคนฟังแล้วจะเข้าใจผิดนะ บอกว่าปีหกเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะดวงดีนะ ปรากฏว่า ในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ย ดาวพฤหัสบดียังอยู่ในภพอริอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสี่เดือนแรกสิ่งที่มันจะต้องเป็นปัญหาก็คือ เรื่องของบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาจะเป็นปัญหา ช่วงสี่เดือนแรกนะ บุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาจะมีปัญหา และเรื่องการเงินจะมีปัญหา สี่เดือนแรกฟังไม่ผิดฮะ สี่เดือนแรกครับ เรื่องการเงินชาวราศีพิจิกมีปัญหา อาจจะติดขัดในเรื่องของการหารายได้บ้าง หรือว่าถ้าคนหารายได้ fixed cost อยู่แล้วอะ ฟิก fix อยู่แล้วอะว่าเป็นรายได้ประจำอะคุณก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรายจ่าย สี่เดือนแรกรายจ่ายมันจะเยอะนะ จ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรประจำเดือนประจำปีเต็มไปหมดเลย แต่เดี๋ยวตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปเนี่ย เปรียบเสมือนจะมีคนมาช่วย หรือไม่ก็เรื่องการเงินส่วนตัวของคุณจะดีขึ้น โดยที่ไม่ต้องมีคนมาช่วยก็ได้นะแต่มันจะดีขึ้นเงินเดือนจะขึ้น ค้าขายได้กำไรมากขึ้นครับ การเงินจะดีขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป ยาวไปถึงปีหน้าเลย นะครับโอ้นี่คือข่าวดีสุดๆเลยนะ ของชาวราศีพิจิกครับ โดยดาวพฤหัสบดีเขาเป็นดาวธาตุดินนะครับ เพราะฉะนั้น รายได้ของคุณเนี่ย จะค่อนข้างมั่นคงนะครับ หนักแน่น มีหลักมีฐานดี นะถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ราศีพิจิกจะต้องระวังนิดๆหน่อยๆครับก็ฝากเตือนกัน เพราะในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ย เรื่องการเงินก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเนี่ยนอกจาก สาเหตุที่มาจากดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้ว มันยังมาจากดาวประจำตัวที่ อยู่คู่กับดาวศัตรูครับก็คืออังคารเจอกับอาทิตย์นะครับ อาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะการขูดขีดเฉี่ยวชนเรื่องของยานพาหนะอาจจะต้องระวังนิดนึง หรือว่าภัยจากของมีคมนะการฟกช้ำดำเขียวต่างๆหรือแม้กระทั่งข้าวของเนี่ยจะชำรุดเสียหายนะครับอาจจะเป็นข้าวของที่มีราคาข้าวของที่เป็นเครื่องยนต์กลไกนะครับเป็นอะไรที่มันมีระบบอะไรต่างๆก็ อาจจะเป็นเครื่องของข้าวข้าวของที่เกี่ยวกับพวกเมคานิกอะไรต่างๆอาจจะชำรุดเสียหายนะอาจจะมีเรื่องอะไรต้องใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่ สามสี่ เดือนแรกนะครับเดี๋ยวพอหลังจาก พฤษภาคมเป็นต้นไปอ่ะ ก็ไม่น่าห่วงแล้วนะครับ สามารถ cover ได้หมดการบริหารจัดการเงินดีครับ ใช้ได้เลย นะ เรื่องของการงานเหมือนกันในช่วงต้นปีก็อาจจะมี การขัดแย้งหรือว่าปัญหาบางประการนะครับที่ทำให้เราต้องแก้อาจจะทำปวดหัวบ้างหรือถ้าเกิดคนทำธุรกิจเนี่ย อาจจะเป็นปัญหาที่ต้องใช้เงินแก้นะครับ ถ้าทำธุรกิจนะ แล้วก็หลังจากดาวพฤหัสบดียกย้ายเนี่ย พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ย โฟลว์ครับ ไหลลื่นนะ สะดวกสบาย นะ <laughs> ราศีพิจิกเองเนี่ยถือว่าโดยภาพรวมเป็นราศีที่ดวงดีอันดับที่สองเลยนะครับ สรุปลีลาของ ดวงชะตาราศีพิจิก เรื่องเงินอาจจะต้องระวังหน่อยช่วงสี่เดือนแรกแต่หลังจากพฤษภาคมไปแล้วถือว่าดีขึ้นไหลลื่นขึ้นนะครับอาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินแบบปัจจุบันทันด่วนในช่วงต้นปีหรือว่าข้าวของชำรุดอะไรแบบนี้นะครับ รวมไปถึงอุบัติเหตุต่างๆนะครับหรือของที่มันชำรุดเสียหายเนี่ยอาจต้องใช้จ่ายในช่วงต้นปีนะครับประมาณสี่เดือนแรก และหลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าทุกอย่างปรับตัวดีขึ้นแล้วก็ไหลลื่นสุดๆเลยนะครับ เรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ นะหุ้นส่วนคู่สัญญา ในช่วงสี่เดือนแรกก็มีปัญหาไม่ค่อยดี แต่ช่วงแปดเดือนหลังเนี่ยตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปทุกอย่างปรับตัวดีมากๆนะครับแต่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตแต่ปรับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ครับสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูดีครับตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป เรื่องของการงานอาจจะมี ติดขัดบ้างมีปัญหาให้แก้บ้างในช่วงสี่เดือนแรกครับแต่หลังจากพฤษภาคมไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นนะครับ แล้วก็ บุตรบุตรบริวารบุตรหลานต่างๆเนี่ยนะครับถ้าใครวางแผนไว้ว่าอยากจะมีบุตร มีโอกาส นะมีโอกาสที่ จะมีได้แต่ต้องอาศัยกรรมวิธีทางการแพทย์ แล้วก็โอกาส ที่มันจะ เป็นโอกาสที่ดีๆเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ นะโดยรวมแล้วเรื่องเงินเงินทองทอง ค่อนข้างดีแล้วก็มั่นคงมาก แต่จะต้องรอเวลาหน่อย ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับเงินเงินทองทองถือว่าดีอันดับที่สอง ในสิบสองราศีเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะในการดำเนินชีวิตนะของชาวราศีพิจิกนะครับหกปีต่อจากนี้จะเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนะก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติในปีหกเจ็ดนี้มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้คุณโชคดีครับ